สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเนื้อหาเคมีกันต่อนะคะ จากเอกสารทบทวนที่เราดูกันเนี่ย มีเรื่องสำคัญเลยคือการจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้วมันไปเกี่ยวกับตารางธาตุยังไง แล้วก็เอ่อตามที่มีขอเข้ามาเรื่องบล็อก S P D F ด้วยค่ะ
ครับผม เรื่องนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย การทำนายสมบัติธาตุต่างๆ เอ่อ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
เหมือนเป็นกุญแจเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าไหมครับ จะได้เห็นภาพ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากโพแทสเซียม K เลขอะตอม สิบเก้า เอกสารก็ให้การจัดเรียงมาเป็น หนึ่ง เอส กำลังสอง สอง เอส กำลังสอง สอง พี กำลังหก สาม เอส กำลังสอง สาม พี กำลังหก แล้วก็ สี่ เอส กำลังหนึ่ง ตัวสุดท้ายนี่สำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัว สี่ เอส กำลังหนึ่งเนี่ย คืออิเล็กตรอนตัวสุดท้าย หรือ valence electron มีอยู่ หนึ่ง ตัวอยู่ในระดับพลังงานที่ สี่ แล้วก็เป็น orbital s
อ๋อ ค่ะ
การมีตัวเดียวตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ K อยู่หมู่ หนึ่ง เอ พวกโลหะแอลคาไลน์ที่มันว่องไวมากๆนะครับ แล้วก็เอ่อในเอกสารเขาเขียนแบบย่อด้วยนะ ใช้ argon สี่ เอส กำลังหนึ่ง
อ๋อ ย่อมาจากอาร์กอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาร์กอนก็คือแทนก้อนข้างหน้าทั้งหมด ตั้งแต่ หนึ่ง เอส สอง ถึง สาม พี หก เลยสะดวกดีครับ
แล้วพอ K มันอยากเสถียร มันก็เลยเสีย สี่ เอส หนึ่ง ตัวนี้ไปกลายเป็น K บวก เพื่อให้เอ่อการจัดเรียงมันเหมือนอาร์กอนที่มี แปด ตัวนอกสุด
ถูกเพ่งเลยครับ พอเป็น K บวกเนี่ย การจัดเรียงมันก็จะเป็น สอง แปด แปด เหมือนอาร์กอนเป๊ะๆ ซึ่งมันเสถียรกว่ามาก เอ่อ ที่สำคัญคือโปรตอนข้างในนิวเคลียส สิบเก้า ตัวเท่าเดิมนะ แค่อิเล็กตรอนหายไปตัวหนึ่งเลยเป็นไอออนบวก
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ลองขยับไปธาตุที่แบบว่าซับซ้อนขึ้น แฮฟเนียม เอช เอฟ เลขอะตอม เจ็ดสิบสอง การจัดเรียงเป็น X E สี่ F สิบสี่ ห้า D สอง หก S สอง โอ้โห มีทั้ง F ทั้ง D เลยนะคะ ทีนี้พอเป็น เอช เอฟ สี่ บวกมันเสียตัวไหนก่อนคะเนี่ย
หลักการเดิมครับ คือเสียจากวงนอกสุดก่อน ถึงแม้ตอนเราเติมอิเล็กตรอนเนี่ย ห้า ดี มันจะดูเหมือนพลังงานสูงกว่า หก เอส นิด ๆ แต่ตอนดึงออกเนี่ย ชั้นพลังงาน n เท่ากับ หก คือ หก เอส สอง จะหลุดไปก่อนเลย สอง ตัว
อ๋อ ค่ะ เอาชั้นนอกสุดออกก่อน
ใช่ครับ แล้วค่อยตามด้วยชั้นถัดมาคือ n เท่ากับ ห้า ก็คือเอา ห้า ดี สอง ออกไปอีก สอง ตัว รวมเป็น สี่ ตัว เอช เอฟ สี่ บวกก็เลยเหลือการจัดเรียงเป็น X E สี่ เอฟ สิบสี่ ครับ
แล้วที่เอกสารเขาชี้ว่าที่ระดับ n เท่ากับ ห้า ของ เอช เอฟ โฟร์ plus ยังมีอิเล็กตรอนอยู่ แปด ตัวละคะ
อ๋อ อันนั้นคืออิเล็กตรอนที่อยู่ในโครงสร้างแกนของ เอ็กซ์ อี ครับ คือพวก ไฟว์ เอส สอง กับ ไฟว์ พี หก ที่มันเติมเต็มไปแล้วตั้งแต่ตอนเป็นซีนอน เอ็กซ์ อี นะครับ มันไม่ได้หลุดไปด้วย
เคลียร์เลยค่ะ การเชื่อมโยงแบบนี้มันทำให้เห็นภาพชัดนะคะว่าทำไมสมบัติต่างกัน อย่างที่บอกว่าธาตุ transition พวก D block เนี่ย เป็นโลหะทุกตัวเลย
ใช่ครับ อันนั้นเป็นจุดเด่นของ D block เลย ส่วนพวกกึ่งโลหะหรือเมทัลลอยอย่างโบรอน ซิลิคอน เยอร์เมเนียมพวกนี้ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน P block ครับ ทำหน้าที่เหมือนเอ่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลหะกับอโลหะ
ถ้าดูเป็นหมู่อย่างหมู่ เจ็ด เอ ฮาโลเจน F Cl Br I พวกนี้เป็นอะโลหะหมดเลย แต่ตัวล่างสุด เอ ที แอสทาทีนกลับเป็นกึ่งโลหะซะงั้น
ใช่ครับ มันจะมีแนวโน้มหลักแล้วก็มีข้อยกเว้นแบบนี้แหละครับ ที่ต้องจำนิดหน่อย อย่างหมู่ หนึ่ง เอ ถึง สาม เอ ก็ส่วนใหญ่เป็นโลหะ ยกเว้นโบรอนตัวเดียวที่เป็นกึ่งโลหะ
การเข้าใจพวกนี้สำคัญนะคะ
สำคัญมากครับ เอาไปใช้ทำนายปฏิกิริยาได้เลย
เอาละค่ะ มาถึงส่วนสำคัญที่มีการขอเข้ามาเรื่องบล็อก S P D F ซึ่งมันก็พอดีกับที่เราคุยเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือเรื่องเดียวกันเลย การแบ่งบล็อกเนี่ยเขาดูว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย หรือพวกเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ย มันไปลงเอยที่ออร์บิทัลชนิดไหน
อ๋อค่ะ
อย่างหมู่ หนึ่ง เอ กับ สอง เอ เนี่ย ตัวสุดท้ายลงที่ s orbital เราก็เรียกว่า s block
ค่ะ S block มี สอง หมู่
ครับผม ส่วนหมู่ สาม เอ ไปจนถึง แปด เอ หรือหมู่ สิบสาม ถึง สิบแปด ตามระบบใหม่เนี่ย ตัวสุดท้ายมันจะไปเติมใน p orbital ก็เป็น p block
กลุ่มนี้มีครบเลยนะคะ ทั้งโลหะ อโลหะ กึ่งโลหะ
ใช่ครับ หลากหลายมาก ส่วนธาตุ transition ตรงกลางตาราง หมู่ สาม ถึง สิบสอง พวกนี้ตัวสุดท้ายจะไปเติมใน d orbital ครับ ก็เลยเป็น d block
แล้วกลุ่มที่ปกติเขาแยกเขียนไว้ข้างล่างล่ะคะ แลนทาไนด์กับแอคทิไนด์
อ๋อ สองแถวล่างนั้นแหละครับ คือ F block เพราะว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายของธาตุในกลุ่มนั้น มันเข้าไปเติมใน F orbital ครับ ถึงในเอกสารที่เราดูเขาอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า F block ชัดๆ แต่การที่เขาพูดถึงอนุกรม สอง อันนี้ต่อจากบล็อกอื่น ก็คือชี้ไปในทางเดียวกันครับว่าเป็นการแบ่งตามนี้
สุดยอดเลยค่ะ งั้นก็สรุปได้เลยว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่มันคือเอ่อแผนที่หรือพิมพ์เขียวของตารางธาตุเลยนะคะ มันอธิบายว่าทำไมธาตุถึงอยู่ตรงนั้น มีสมบัติแบบนั้น แล้วการแบ่งเป็นบล็อก S P D F ก็ยิ่งทำให้โครงสร้างมันชัดเจนขึ้นไปอีก
ถูกต้องที่สุดครับ มันเชื่อมโลกที่มองไม่เห็นอย่างอิเล็กตรอน เข้ากับสมบัติที่เราจับต้องสังเกตได้จริง เป็นเครื่องมือที่เอ่อเรียกง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ ในวิชาเคมีครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เอกสารที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็เน้นที่อะตอมเดี่ยวๆ หรือไอออนง่าย ๆ นะคะ ลองคิดเล่น ๆ ต่อไปสิคะว่า ถ้าอะตอมพวกนี้มันมารวมกัน สร้างพันธะกัน เป็นโมเลกุลใหญ่ ๆ หรือเป็นสารประกอบเชิงซ้อนที่แบบว่าซับซ้อนมาก ๆ เนี่ย การจัดเรียงอิเล็กตรอนมันจะเปลี่ยนไป หรือซับซ้อนขึ้นยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าไปค้นคว้าต่อนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นคำถามที่ดีมาก พอมีการสร้างพันธะเคมีขึ้นมาเนี่ย เรื่องของอิเล็กตรอนมันก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับเลยครับ น่าสนใจมาก